สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่โจทั้งในทั้งเก่านะคะก็มาพอกันคือเก่าล่ะค่ะกับเจนนี่โจโชว์แซบมื้อนี้เจนนี่โจจะโซ่โชว์แซบนางจำนี่พระพลข้าวปุ้นนี่เท่านะพี่น้องค่ะข้าวปุ้นกับต่ำแครอทต่ำแครอทใส่ต้นหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ผัก นานาชนิดเหมือนเดิมค่ะ นั่นแหละค่ะ มาได้ใจกินน้ำกัน เออก่อนจะกินเป็น เอฟ ซี ป่ะ เอฟ ซี เป็นขอมาว่าอยากเห็นเสื้อคลุมไหล่ของเจนนี่เต็มโต เดี๋ยวเจนนี่อยากให้เบิ่งมันจะเป็นจังซี่นะคะพี่น้องคะจังซี่ล่ะนี่เต็มโต เจนนี่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งโตสองโตสามโตสี่โตห้าโตค่ะผืนละห้าบาทพี่น้องผืนละห้าผืนละห้าปอนด์ทึกถือไม่เป็นของร้านแขกเพราะเจนนี่ก็ซื้อของแพงอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะถ้าแบบว่าเก่ามากบ่อยากซักกระถิ่มเลยจริงๆนะครับพี่น้องผืนละห้าปอนด์ถือถือว่าถือเลยแหละค่ะพี่น้องว่าเอาน้ำปลาก่อนมาจ้ะพี่น้องกินน้ำกันไปกินน้ำเจนนี่มื้อนี้กินกินผู้เดียวอีนางน้อยมันอีนางน้อยมันมันขัดผ้าเข่าพี่น้องคะองค์กชาติบรรลงประทับร่างมัน <laughs> องค์กชาติลงประทับร่างนางกันเลยแบบนี่เห็นขานางมันนี่ค่ะ
อืมลอยแล้ว
<laughs> ลอยแล้วสันตั้งว่าโอ้
ครับ
องค์ชาติที่ด่าเทพองค์ชาติว่าประทับร่างเลยลอยเลยพี่น้องขามาเด้อจ้าเมื่อเด้อกินน้ำกันพี่น้องนี่จะไปเห็นโอ้ยเฮียซ้ำไปว่านนี่กินไปใส่เธอเฮียละลุยก่อนนะพี่น้องกินเพื่อเด้อจ้าทุกคนแซ่บคือเก่าพี่น้อง
อืมกินแล้วกินน้ำบ่ได้ก็สิกินเนาะตายไปเลย
พัดมงพัดมีหลายๆมันแห้งคือว่ามากิน
บูดเบิดแล้วทิ่มเบิดแล้ว
ต้มป้วงต้มปลา
ทิ่มเบิดแล้วเด้อน่ะบ่เห็นบ่ลองกินมันก็บ่เห็นนอนเจ็บท้องอยู่บ่จ้ะอืม
ปลากระป๋องเด้ไม่มาผัดข้าวกินไหม
มันไหวแล้วท้องเขากินอันเผ็ดบ่ไหวเลยนอนแช่อยู่
เรื่องมาก
ท้องมันบ่ไหว พุ่นน่ะ มักหลาย
หัวหอมสาวโรมันพี่น้อง
อืม
พี่น้องจะมาเห็นผัก
เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่ให้ท้องข่อยออกฮ้อนวืดๆเดะนี่
มันจะกินบ่ได้ดอกเพื่อหาแนวไม้กินรส
อืมท้องมันฮ้องวืดๆตอนนี้อยากกินแล้วเจ้ากินยา ท้องมันฮ้อนนั่นนะเข้าใจบ่ ฮ้อนท้องมันฮ้อนอยู่ตอนมันบ่เป็นตาอยู่
น้องไปหาแนวไม้กิน
อืม กินยาไหม มันงับแบบอะไร มันเสียงตึ้งมันงับนะมางับเนี่ย
อืมแซ่บพี่น้องครับ เจนนี่จะใส่จานเดียวเพราะเจนนี่เจนนี่กินผู้เดียว แบง ลงรถนะพี่น้อง เบิดนี่แหละนะ พี่น้องว่าเจนนี่สิกินเบิดบ่นี่ น้องกินเครื่องโล คิดว่าเครื่องโลละถุงหนึ่ง <coughs> แซ่บ แสบปากหน่อยนึงปากแตกพี่น้องค่ะ มันไปกินมาหวานดีพี่น้องลองกินเบิ้ง ลองกินเบิ้งเด้อพี่น้องกินไปกินมามันจะหวาน เฮ็ดจังได๋เนาะเขาสิซ่อมกล้องได้เนาะ ซ่อมบ่ให้มันตัดก่อนน่ะพี่น้อง เจนนี่เฮ็ดบ่เป็น เจนนี่ปึก หรือว่าต้องไป delete วิดีโอวิดีโอเก่าออก ซุ่มทมเก่าที่เฮาถ่ายไว้น่ะพี่น้อง delete ออกเลยคัน delete ก็เสียดายนั่นแหล้ว แปลว่า มันอาจจะเป็นว่ามันหล่นสิมันหลาย ลองเข้าไปเบิ่ง setting ก็เฮ็ดบ่ได้ อยากจะกินซ่าๆให้พี่น้องเบิ่งใช่ปะ ย่านกล้องตัด สิบ่ได้เห็นท่าจบ <laughs> ต้องเร่งสปีดใส่มัน มาได้จ้าทุกคน นางน้อยกับบรรลุมาเบาเป็นหมู กินนี่ข้าจะกินที่ว่าร้ายก็บ่ได้กินติดตัด เป็นตะยีตนเนาะพี่น้องครับ <laughs> ชีวิต ไปรู้มาบอกกับเพื่อนกับว่ากูมาก
กินไป จะสิเว้าหยังล่ะ
บ่ได้เอิ้นมากินเออมาเว้าให้แหน่กินข้าวอยู่
โฆษณาสินค้าซั่นบ่
อืม ไม่ยังก็ได้
ก็นะ
ผู้นึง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 กินผู้นึงเว้ายังไง
มื้อนี้ก็สิมาโฆษณา อันบัดทีนี้ก็สิ เฮาสิมาขายผ้าห่มอืมผ้าห่มเลาก็มีผ้าห่มมาขายนั่นล่ะอืม ผ้าห่มหรือผ้าหยังบ่เขาคลุมเข้าไปจั่งซี้นี่ ยัดเข้าไปจั่งซี้ก็ได้นี่อืม นี่คันหนาวหลายก็ยัดหลายหลายชั้นจั่งซี้ยัดเข้าไปบ่มีไผว่าดอกแล้วแต่เรานี่ ยัดเข้าไปนี่ ใส่เข้าไปจั่งซี้ จ่งไว้เท่านี้ก็ได้บ่มีผู้ใดว่านี่นี่แล้วแต่เราสะดวกนี่คันหนาวมาก็นั่งจั่งซี้ Hello everyone สบายดีบ่
คืออีที่เนาะ
อืม
หน้าร้อนคืออีที่
มุสลิมเนี่ย มันคือจั่งพระอิหยังเขามานั่งเฮ็ดจั่งซั้น มันสิมาเลิศแต่เฮ็ดหนังหยังป๊าดผู้ใดน่ะแม่นหยังนะ <laughs> คือมาคือแต่เนาะบัดนี้
หืม
นี่คือมาคือแต่บัดนี้อิหยังนะ เลาเฮ็ดหยังนะ มาจาก สำนักใดอีก แต่แซ่บหายเด้อพู้นน่ะ อืม คันร้อนเราก็ถอดออกจั่งซี้อืม เห็นบ่นี่ นั่นถอดจั่งซี้ก็ได้พี่น้องเห็นบ่นี่นี่ก็ใส่สบายเห็นบ่ อืม อืมก็โอเคอยู่ อืมจั่งซี้ ก็ได้นะ มันนั่งเป็นหมู่เราอีเก่านั่นล่ะ ไม่กินน้ำเหล้าบ่ได้บ่มีปัญญากินจักว่าเขากินหยังแต่ละมื้อมีแต่บักพริกดอกมื้อหน้าก็เกลือจังซี่แน่เอาเกลือลงมาจ้ำจังซี่ไข่กว่าอยู่เด้ อืม ง่ายๆบ่มีหยังมากมายเทเกลือลงใส่แล้วก็ เข้าทรงมันเบ้ย นั่งตาเหลียกโทโล
มื้อหน้าสิพาเฮ็ดข้าวหัวงอกกินในสมัยที่อยู่หน้าเนาะ
เนาะ ผมมาอยากของห้องว่า
ขึ้น เฮ็ดหน้าอยู่หน้าก็อยู่ไกลบ้านเนาะอยากกินของหวาน
ว่าเป็นแต่แซ่บเนาะ
ยามเพิ่นซื้อน้ำตาลเข้าไป
เนาะไป บังเอิญเนาะไปหาเนาะ
นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแล้ว
เอ้า
น้ำตาลคลุกๆแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่
บ่เขานี่ก็มี อยู่นั่นก็มี ร้านร้านแขกร้านแขกก็มีร้านแขกมีอยู่
ของหวานสมัย <coughs> อิหยัง
อ้ามะพร้าวบ่เห็นบ่ มะพร้าวอยู่ร้านกินก็มีเห็นบ่นั่นน่ะคนหลวงเขาบ่บ่เขามาขูดบ่
อืม
เอาบ่
กูบอกซื่อๆกูบ่อยาก
เฮ้ย เอาจะบอกให้แตกกันดอก ของหมักเนาะ
กูว่าพูดถึงของหัวงอก
ของหมักน้อยน้ำตรงหน้าเนาะหมักขอยหมักนอกกับบอกตัวนี่บอกมันก็น้ำลายย่อยตัวนี้มักของหวานเนาะ
อืม
อืมมันคือหน่อยมันยาใส่ผู้สาว
แบบช็อกโกแลตไม่กินพี่น้อง
ช็อกโกแลตบ่เป็น ช็อกโกแลตบ่แซ่บขนาด นำขลือซื้อ มาผม
ของหืกเนาะ
เป็นแซ่บกว่านี้กินอยู่หลายๆแบบนั่นสินะผสมนั่นผสมนี่นะเส้นมะพร้าวเส้นหมากยังก็คือเส้นนี้
ผู้ให้เลือกกินพี่น้องเลือกกินดีดี
อืม กินเบิดเลยล่ะ
มากมาก กล่องมันอยู่ข้างชั้นล่าง
อืมป้าผมข่อย ปานน้ำแทงเส้นผมใส่ข้างหลังคนน่ะคือเลิศแต่ทรงผมใหม่คนเลิศเลิศออกมาใหม่ทรงผมข่อยคนน่ะ ไม่ไผคือนะจ้าคนน่ะทรงผมบ่มีไผเปรียบนะจ้าคนน่ะ ปานนี้ล่ะ เมื่อยนอนอืม เห็นแล้วกินก็อยากกินน้ำอยู่นั่นแหละแต่มันบ่มีปัญญากินกินไปแล้วท้องก็บ่ไหวอืมแต่นี่ก็ปวดท้องบ่ทันเซาเบิดมื้ออยู่ หลายๆพี่น้องเอ้าจักเรากินหยัง เราก็กินได้ซุอย่างอืม
อืม
อืม มีหยังเราก็ม้วนใส่ผ้าห่มผ้าเกี่ยวเราม้วนใส่เบิดยามเราหิวมานั่นน่ะเราบ่สนนำผู้ใด ย่างไปซาวใส่น้ำปลาน้ำดงเราก็กินได้เบิดซุอย่าง หาน้ำเสาไม้เสาเรือนไปกินหลอนอิ่มสมังโง่มาเรือนคือเก่าสบาย
ว่าคุณคุ้ยร้อยห้านี่ กิน
สิ
ตัดคลิปแล้วแต่มึงด่ากูคุ้ยอยู่นี่กูจดไว้อยู่เด้อ
เขาไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เจ้า เจ้าคิดเองเนาะเจ้าคิดเองเจ้าเจ้าคิดในเรื่องบวกคือในแง่บวกนั่นเป็นอย่าง
อืมสิบหกตัดอย่าตัดเด้อ
คิดแล้วแล้วคิดตั้งแต่ในเรื่องแบบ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 ว่าคิดในแง่ลบตลอดคิดว่าเจ้าของเป็นสัตว์เองนะเราคิดนะ คือจะเมากินเหล้าเมายากินเหล้ามันก็เซ่ไปห้าไปน้ำเมียน้ำซ่านกับกามากับอิ่มสั่งมั่ง
ว่าห้า
ห้ามห้าไปมันยังขั้นเหาบ่ เหาจอบ่ห้าไปน้ำเสาเฮียนเนี่ยขวกขวกอยู่ อืมเออ นายให้ จักหลายเห็นกินพวกเขียวๆพวกนี้เขียวมันก็ส่งคืออยู่ พวกเขียวก็ไม่ได้กิน
คือหยัง
<laughs> คือหยัง เออ
พี่น้องครับ
กินแล้วก็สิ
มันได้เก็บนี่หลายคลิปแล้วได้มาเป็นกล้วย
ควายอันสวยงามดิ
<laughs> กล้วยเห็นมันจังสวยงาม
และและงัวงัวผู้เมตตาอืมนะอืม
อืม
ว่ามันก็มีความเมตตาเลยนะงัวเนาะ มันบ่
อืม
สิแม่นตัวก็สิเมตตาแต่มันบ่ได้ต่ำคนนะเที่ย ก็อืม อืม งัวควายเว้ากันเว้าจั่งใดเอิ้นเอิ้นเจ้าเอิ้นเอิ้นควายเด้อเอิ้นงัวเด้อเอิ้นจั่งใด เอิ้นงัวเด้อ
กิน กินก้อนว่าก้อนไม่ติดตัด
เอ้าเจ้าเอิ้นตัว
เดี๋ยวถ้าจบแล้วนะ
อ๋อมันสิเบิดแล้วตัวนี้โอ้ยตื่นสวยโพดข่อยเลยบ่ทันซ้ำเบิดจ้ำเออ โอ้ยเบิดแล้วสิเบิดแล้วมันสิเบิดแล้ว ฮ่าเบิดแล้วแล้วบัดนี้
เมื่อกี้มันตดแล้วด้วย
ฮ่าเบิดแล้วบัดนี้ โอ้ย เบิดเบิดอีหลีบัดทีนี้เบิดขอรอบัดนี้เบิดเกลี้ยง บ่เหลือหยัง พวกเฮาน่ะบ่ได้กินดอกบ่ทันเรา เบิดพุ่นน่ะ
ใครเอิญให้รีบมากจะนนนี่นั่นถ้าฉันเอิญนะทำพระท่านกิน
อืม ก็บ่ทันแล้ว อืม เข้าปีนี้ก็แฮ่งแล้งนาแฮ่งบ่ดีเบิดเหมาเบิดผู้เดียวเท่านั้นแล้วผู้นี้ยังไหลต่ออยู่นั่นน่ะอืม
ถ้าจบพี่น้องคะ
กินแล้วเขาเข้าไปสี ข้าวบ่มีเบิด อืมข้าวสารมีแต่ข้าวปลายครับมีแต่ข้าวเปียกนั่นล่ะบัดนี้หาไปสีมันค่ำแล้ววันศีลสีข้าวบ่ได้ อืมฟ้าวไปเฮ็ด เว้ายาก เว้ายากปากเปลี่ยนสอนบ่เคยฟังจักเทื่อเว้ายามใดก็ได้ กินแล้วก็ลิเลียลึดคาบลึดเบิดทั้งจานทั้งกะละมังพู้นน่ะร้อนปานหยัง
เอาแล้วพี่น้องคะ โอ้ยท่านถ้าจบอยู่พี่น้องเกือบตายเกือบบ่ท่าน
อืม ดีแล้วเอาไปงุ้มไว้เลยจานถ้วยบ่ต้องเมี้ยนสำบายสบายบ่ต้องยากสไลด์สำบายสบายมีเราอยู่ก็สำบายอยู่นั่นแหละบ่ต้องล้างจานคือเกลี้ยงเลยนะ
ประมาณบ่ตาย
คือไปงุ้มปั๊บสบายเงี้ยเลยบ่สบายบ่มีหยัง บ่มีปัญหาเรื่องถ้วยซ้ำกันแล้ว สาวเดียวละเลียนลวบ ตะวัดหูปุ่นงุ้มปั๊บสบาย
เอาพี่น้องคะ
บ่ต้องเศร้า
<laughs> เอาเธอเบาต่อค่ะเบาจนมันตัดเลยได้แต่พี่น้องให้นั่งเบาหนูจะ
เว้าต่อบ่มีเวลาอยู่อืม อืม ถ้าบ่ตัดบ่ต้องเศร้า
เย็นนี้จะเอาอันนี้ไปเก็บก่อน
อืม นั่นล่ะแล้วก็สิไปงุ้มถ้วยงุ้มจานนั่นล่ะเพราะว่าถ้วยจานมันสำบายบ่ต้องล้างแล้วล้างร้อนแล้วบางนึงเลียรวบบางนึงเบิด
เอาบอกกับเพื่อนกับพี่น้อง
แล้วกวดเลียผู้เดียวบางนึงร้อนบางกั้งร้อนเบิดมันเฮียนซ่านก็ได้ บ่ต้องยากนำเลา กินข้าวแล้วแล้วก็พุ่นล่ะก็สิพากันพุ่นล่ะก็สิพาเลาไปรอจักหน่อยนั่นล่ะ อืม ก็สิลงเรือนลงซานไปล่ะ นอนก็นอนคราวเดียวนอนบ่ทันคราวเดียวมาซูนคิงเราก็ลุกโอ๊ยเมื่อย
เอา
เออนี่สิแค่เนี้ยเอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่
อัดปากไว้ อัดปาก
อืม นี่แดงสีแค่เนี้ยมันอยู่ได้ พุ่นน่ะเป็นหยังแนวพุ่นน่ะ มานั่งเกลียกเอาได้บัดนี้เพิ่นแสบมือดากแล้วนี่ เกลียกไว้แล้วมันมานั่งสะเอาได้ไหม ก็กินได้แต่ซ้ำนี่ล่ะ กินก็ยังเล่าบ่ได้ดอก สามสี่มื้อซ้อนกินแต่เดียวก็สิตายแล้วพวกนี้อืม อืม หนังไม่บางหลายไข่อยู่ ถ้าบ่มีพริก อืม ปลาพี่จ่อนะ
ฮะ
อันนี้อยู่เกียกมันเปียกได้นี่
เอาเดี๋ยว
จบสุด สักมันขลาวอยู่พุ่นละ อืม นั่งเสาแล้วก็นั่งฝังเสาเข็มอยู่สักจึกจึกอยู่นี่ มุมเบิดเลย นั่งถ่ายแล้วเหรอเออ
แปลงด้วยใส่ลา
นี่ไหนเขาจะสอบคุณเด้นั่นแหละ สิไม่เมียนไม่สั้นล่ะ น้ำเกียกไปมุมเบิดนี่ กินจังสิละค่ะอืม อืมอืม
ว่าไปกับพี่น้อง
อืม
น้องคากินเฮียกินห้อย
อืม นั่นแหละจึงอยู่ดีไม่แห้งสิล่ะกินจังสิล่ะกินซ่ากินซ่าเนี่ยมิดอยู่ดีไม่แห้งค่อนข้างก็ต้องย่างกินอะไรกัดไปรสจังซี่นะอืม อืม กินปานคนป่วยเขาก็ได้อ๋อ อืม นี่กินนี่สิล่ะมันคือบ้านเขามักสมกินจังซี่ก็ได้เนี่ยอืม อืม ต้องจับ ป้าเงาเงาเนี่ย มาเบิดกินหมักสมเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งกินหมักสมเขาเจ้าเบิ่งนะ
ป้าผม
แก่ข้าวแก่อืม อืมอืม
อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่อิ่มก็จะสิว่าไงนะทุกพี่น้องค่ะ
แม่นจ้ะฮะ ข้าวปุ้นโลนึงนั่งใส่ผู้เดียวเบิดนะ โรงงานข้าวปุ้นเบิดอยู่เนี่ยเฮาเหมาผู้เดียว
เอาก็จะเป็นโรงงานกับปูนแก้วน้ำมาเนาะจะมีเป็นจะได้กินฟรีไง
จะมาได้อยู่เด้ ก็นั่นล่ะแล้วกินฟรีนั่นแหละเจ้าว่าเขาเจ๊งอยู่นี่ อืม
กินฟรีสนอช่วงโปรโมชั่น
น้ำปลาแดกเขาบ่ได้กินฟรีแล้วเขาบ่ได้กินดูสูงกันปานนั้นเจ้าก็ได้เงินได้ทองอยู่มีลูกค้าหลายอยู่
อ่า
อืมถ้าเขาไปกินฟรีเจ้าก็สิทุกข์ อืม อืม
บักส้มพี่น้องคะ
สมแซ่บๆอืม กัดเบิดเลยอันขาวมันจังดี
ส้มๆหวานๆอิหยังก็กินอ่างเพิ่นเพิ่นเนาะปนาบักส้มก็พากันมากินอ่างเพิ่น
แซ่บอืม อืม อืมแซ่บ กินแล้วมันก็ระบายดีนำแหละเนาะกินเปลือกกินแล้วมันก็มีแห้งนะพี่น้อง จ้ะฮะ
เผลอรับที่พี่น้องแล้วลุกขึ้นมากินตำบักนี้
เราก็นอนหลับนี่ก็หลับ หลับแล้วจะมันยังมาเลิกเปิ้งป้างนี่ก็ตื่นแล้วติ่งขี้เขาก็ตื่นแล้วก็ติ่งขี้เขาหมูเฮียไว้อย่างว่า
ว่าสมัยเป็นทหาร
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วกินเขายิ้มยิ้มเสียแล้วพี่น้องครับ
เอาเรื่องสมัยเป็นคุณครูดูสิ
มาเอ็ม สินเขา
สมัยเป็นทหารบ่คือบ่จำ จำอะไรตอนเอ้าเอาเอา
กินข้าวบ่ได้อิ่มดอกแต่ว่าเฮาได้กินข้าวลงไปแล้วอิ่มแล้วบัดนี้แดดร้อนๆ
เอา
ทางลาดยางพี่น้องถึกแดดร้อนๆแล้วเพิ่นให้เฮาไปนอน นอนแพเอาทองเฮาเนี่ยทองเฮากินข้าวกินน้ำนี่
โอ้จะเป็นมันเหี้ยนะ
ถอดเสื้อออกนอนแดงเบิดน้ำมันนี่เปื่อยแดงเพราะว่ามันถือความร้อนของ แดดเผาอันทางลาดยางแล้วก็นอนหงายหลังแล้วก็ไถไปคือคือปลาหมอนะพี่น้องขานี่ยิ่งอย่างนี้ ศอกนี่แตกหมดไถไปสิค่อยไถ
มันเป็นมาจากทางผ่านเลย
รีตัวนั่นสั่น ลูกมึงยิ่งตัวน้อยๆ ไปอยู่ในกลุ่มผู้ชายชายฉกรรจ์ ต้องฝึกคือเขาเมิดอะพี่น้องขา เขาโผเขาพังอัน อันที่ว่า มีหนามมีเนินน่ะพี่น้องคะ เพิ่นเอาไม้เงี้ยวๆตีชั่วเดียวฟาดลงไปมันถือหาคนนอนเรียงกันเวลาเขาฝึกตอนเขาโพน่ะนะคะผู้ใดเป็นทหารจะรู้ว่าเขาโพ มันยากมากเลยขั้นตอนที่ โหดร้ายที่สุดค่ะ
อืม
ปลาเพกปลาเพกกันหกจนแปดแอดแตดนะขาผ้ากันหมุนหลอดไปสีทั้งน้ำบักจกน้ำบักจับ ผ้าหนาดำๆมันนี่
ตอนพักกันนี่เนาะ
แล้วก็ไม่ได้นอน โดด พอถึงโดดสวม ลอยกระทงค่ะในทหารนะคะเจนนี่ได้เป็นนางนพมาศ
อืม อ๋อ
<laughs> นางนพมาศเขาแห่นางนพมาศเขาเอาเอากับกระเทยแต่ละหมวดละหมวดมีมีกระเทยอยู่แล้วด้วยล่ะเขาจับกระเทยมาเป็นนางนพมาศแล้วก็บ่ได้ใส่ชุดหยังค่ะพี่น้องค่ะเปื่อยเมือดแล้วก็มานั่งขาบคอผู้ชาย
อืม
ใครหำขาบคอผู้ชายเขาแห่นางนางนพมาศ
มากหลายติ
มันนักกันเลยเขาเขาบ่เฮ็ดกันบ่ได้เขาก็จะถูกทำโทษนะพี่น้องฮะเขาก็ต้องเฮ็ดถ้าเขาบ่เฮ็ดหมู่เขาก็ต้องถูกทำโทษเขาก็ต้องเฮ็ด
ข่อยบ่มี อืม
เพราะว่า ผู้ผิดผู้นึงเขาเจ้าจะทำโทษเมื่อสินะพี่น้อง
อืม
แล้ววันเนี้ยเพิ่นให้เอากระทงไปลอยวันเนี้ย
อืม
เพิ่นจะตักส้วมนะเรื่องของเรื่องเพิ่นไปเปิดฝาส้วมด้านหลังนะพี่น้องผู้ใดกินข้าวอยู่ก็ขอโทษเด้อค่ะที่เว้าให้ฟัง
อืม มันบ่ อืม
ตอนเช้าทหารขี่มันว่าพี่น้องเปิดฝาส้วมบอกเพิ่นสิให้เฮาลงไปตักขี้
งี้แต่ว่าหมู่เขาลงไปทางขี่บ่เคยจักเทื่อ
เอากระทงอันที่ว่าเพิ่นสั่งให้เฮาเอาเอาไปเอาใบไม้ไม่ให้กระทงอะค่ะเขาเพิ่นเอาเอาลงไปวางในโถส้วมไอ้ท่อส้วมที่ว่า
อืม
เพิ่นจะดูดอะนะ
แม่นบ่
แล้วก็เอา
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เยื่นเหรียญลงไปนะเฮาโดดลงไปทีละคน
ป๊าสิพ้อบ่
โดดลงไปงุ้มเอาเหรียญอยู่ในท่อขี้มันสิได้สมอ
ได้อยู่บ่ ได้ อ๋อ
เขาแต่ว่าเฮาโดดลงไปแล้วก็ขึ้นมาเออมุดลงมา
หมดเลยนะหมดหัวเลยนะ ขี่ว่าเขาดังบ่
เปิดเบิ้งขี่ทั้งขี่ทั้งนอนพี่น้องขา
อ๋อ พ่อแม่บ่ได้เนี่ย
ตอนขี่ไม่ยังมันเศร้าเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่อันเก่ามันก็สิเป็นดำๆ
อ๋อล้างข้าวปุ้น อืมขี่ไม้กันเหลืองๆเด้เอ้ยเหม็นคักเด้เนี่ย
จากในบักพริกในบักหยังในบักเขือในหยัง โดดลงไปแล้วก็ขึ้นมานะพี่น้องขาขึ้นมาแล้วแบบนี้
อ๋อล้างจักมื้อจังสิออก
ขึ้นมาแล้วบ่ให้ล่างค่ะนอนเลย
แห้งวันนี้นอนเนี่ยเนี่ย
แห้งตรงน้ำยังสีเป็น
เหม็นคักเลยจนแห้งนะ
เออเป็นเออเขิบเขียวหมดพี่น้องขาแล้วมึงเนี่ย
เจ้าน่ะ คือเลิศแท้ผิวดี
ผิวดีว่าผิวดี
ธรรมศาสตร์มีแต่ธรรมศาสตร์เออสมุนไพรร่วมมิตรตัวนั้น
ขี่นะคะคาบขี่ คน ผู้ใดมีรถดูดซ่วมจะหูนะคะขี่เจ้า
เอ อ
มันโดดมันมันมันถือมันถือน้ำน้ำหนาน้ำเนี่ยเขียวปื้อปื้อยังมาเศร้ามันแห้งเนาะค่ะเขียวโอ้ยนอนหักเบิดขึ้นหักกับบ่ได้ย่านเขาตีต้องทนไว้
อืม เห็นแต่ตาติ เป็นซอเป็นซอน้ำดังติซอเดี๋ยวต้องซอดังติ
มันก็สิเข้าไปหมดแต่ตัวนั้นน้ำผิวเฮาอ่อน
อ้าว โอ้
เรียกว่าผิวสวยล่ะ
ผิวแทนผิวไบรท์เนิ่ง
เอาว้าวปาล์มออลิฟ
อื
ปุ๋ยใช้ปาล์มอลิฟค่ะ <laughs> หิวปุ๋ยได้สวย
ธรรมชาติมีมะเขือมีมะเขือมักเล่นมักพริกมีเบิดซุอย่างนะจักอิหยังโอ้สมปีบัดนี้
มี มีทุกอย่าง
มีแต่หมู่เขาว่าเราบ่เคยโดนจักเทื่อเคยบ่บ่เคยพ้อจักเทื่อบ่เคยมี
โดยเอา แล้วแต่มอง แล้วแต่เขาสิแกล้งเฮาแต่ละค่ายบ่คือกันแต่ละครูตอนฝึกสิ
ตอนฝึกบ่ได้ตอน อ๋อตอนฝึกก็บ่เคยโดนจักเทื่อมีหมู่เขาถือกอยู่
ตอนฝึกสองเดือนเพราะว่าจะฝึกสองเดือนพี่น้องคะ
มีหมู่เขาเจ้าฝึกเขาว่าไปโดนอยู่เขาเฮ็ดผิดหยังบุไปถือกอยู่แต่ว่าเขาบ่เคยโดนอยู่
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่คนฝึก เขาจะแกล้ง
แต่ว่าข้อยบ่ถือกไง
คนฝึกนี่ก็พวกกันทหารรุ่นพี่แหละค่ะ เป็นผู้ซอยผู้ฝึกซื่อๆเขาจะแกล้งเขาเขาก็แกล้งเพราะเขามีสิทธิ์อำนาจอยู่นำเขาอยากเตะเขาก็เตะ
อืม ผู้ฝึกพวกกัน
อืมเจนนี่ดึง
พวกรุ่นพี่บ่เรื่องใด
แต่อาทิตย์อาทิตย์แรกที่สองเจนเจนนี่ดึงกันเนี่ย
ผู้หมวดผู้หมู่
พี่น้องดึงกันแล้วเอาข้อขึ้นเสียให้มันได้เออ
ซิทอัพซิทอัพซิทอัพบ่แม่อ๋ออันน่ะ
เล่านั่นนะ
เออเหินโหนเราโอ้ยข่อย
เจนนี่ดึงได้แค่สองเทือพี่น้องเขาให้เขาให้สิบเทือผ่านเจนนี่ดึงได้สิบหรือแปดนี่แหละเจนนี่ดึงได้สองเทือมันบ่ไหวอีหลีมันขึ้นบ่ได้มันเมื่อยมันสิตาย
อีหลีน่ะ
เขาให้เขาให้เจนนี่เสิร์ชเสิร์ชหน้าขึ้นสิพี่น้อง
เอ้ยของข่อยที่ละใส่เอาใส่เอา
เสิร์ชหน้าเราพวกกับผู้ฝึกน่ะเอาเสือเอามือมาพันมัดเจ้าของแล้วต่อยเจนนี่มันครบแปดเทือจากสองเทือซะว่าหกเจ็ดแปดห้าตีเจนนี่ห้าเทือเนี่ยรู้เลยว่า
อืม วินมอง
ดาวออกเป็นยังไง มันก็ยังมีไฟแต่พัดไปเสียตา ยำเข่าบ่ได้พี่น้องคะโดนข้างกระไตง่างง่างค่ะเว้ายังก็บ่ได้
อ้าเจ้า ข่อยข่อยข่อยเสียอย่างเดียวข่อยแล่นบ่ได้นำหมู่แล่นอ้อมบ่เก่งแล่นบ่สู้หมู่แต่ว่า
อันนี้ก็แล่นบ่ได้
ได้เบิดซุอย่างแนวนั้นซุอย่างน่ะผ่านเบิดยิงปงยิงปืนผ่านเบิดพวกหยังเลิศ
อันนี้บ่ได้ แล่น แล่นผ่านแต่ว่าอันนี้บ่ผ่านบัดนี้แล่นบัดนี้อาทิตย์แรกก็ไปแล่นโลดนะพี่น้องคะ
ของข่อยมึงติล่ะ โหนลาวเก่งว่าซั่นกับยืดพื้นนี่เออปั๊บปั๊บปั๊บนั่นน่ะ
ร่างกายมันบ่ได้พร้อมเนาะออกจากงานจากกรุงเทพไปกะ เข้าไปเลย เอ็นนี่คือมันขาดนี่พี่น้องคะนั่งฉี่ก็บ่ได้
อืม
เพราะขอโทษนะจะอธิบายให้ฟัง สวมฉี่ยุ่งซีนว่านั่งลงจำซีบ่ได้พี่น้องมันเจ็บมันต้องต้องยืนยุ่งสียุ่งสีเพื่อว่าขาเฮาลงสุดบ่ได้คือจังเอ็นขาดอยู่ข้างในนี่ ไปบ่แล่นก็บ่ได้บ่แล่นเขาก็บอกมันรับยารับยาอีหยังที่เกือบเกือบอีจกไอ้เกือบนั่นแหละค่ะเกือบบูทหานแล้วค่ะเตะใส่เพียเขาลิ้นปีพี่น้องคะคนละเม็ด
อืม
<laughs> เจนนี่มื้อใดเจนนี่แล่นมาไหวกับเขาก็สิบอกว่าแล่นมันแล่นบ่ไหวอีหลีพี่น้องมันบ่ไปเลยขาขาดคือขาถูกตัดนี่
อืม
มันปวดไปหมด
อืม
เจนนี่ก็ยอมให้เขาเตะพี่น้องคันบ่เตะบ่ก็บ่แล้วมันต้องมาเตะเขาลิ้นปีเขาแบบว่าชนิดแบบว่าตายขึ้นน่ะเตะแบบชนิดว่า
ป๊าดแล้วเจ้า ป๊า ด
เจนนี่ว่าเจนนี่ตายไปแล้วนะแต่ว่าเรื่องขึ้นมาแบบว่า แต่ว่าเพราะว่าทหารเขาสามารถจำนายตายได้ปีละพพี่น้องค่ะ
อืม